สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็นะ ก็มาหาหน่อไม้นะครับนี่ หน่อไม้เหลืองเนาะก็ หน่อไม้ไผ่คำนะครับ เอฟ ซี โอ้ย นี่ครับ มี ออกเยอะอยู่ครับ เอฟ ซี ก็วันนี้ หลังช่วงเช้าเนาะก็ไปช่วยช่างพงเก็บยางนะครับ เอฟ ซี ก็มา เก็บยางเสร็จเรียบร้อยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะก็มาหาอยู่หากินเนาะ หา หน่อไม้นะครับ เอฟ ซี หน่อไม้ไผ่คำหรือว่าหน่อไม้เหลืองเนาะ ก็ นี่บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี เย็น ช่วงกลางวันนะครับ เย็นเนาะ กลางคืนหนาวนะครับ เอฟ ซี ก็ อ่ะอย่างว่านะครับช่วงฤดูแล้งเนาะหน่อไม้หน่อไม้ไผ่คำนี่ครับ เอฟ ซี ออกตลอดปี ไม่ว่าแล้งไม่ว่าฝนนะครับ เอฟ ซี เนาะออกตลอดนะครับ เอฟ ซี เนาะ ยิ่งขุดยิ่งออกนะครับ เอฟ ซี หน่อไม้อันนี้อ่ะมาดูกันครับ เอฟ ซี หน่อไม้ที่ผมขุดวันนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ นี่ครับ โอ้ยดวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี แจ๋วเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ นี่ครับ โอ้ได้เยอะจริงๆครับ เอฟ ซี วันนี้ หน่อเล็กมันก็มีเนาะหน่อเขียวมันก็มีนะครับ เอฟ ซี สี่หน่อห้าหน่อหกหน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ แบบนี้นี่แจ๋วเลย ถ้าได้เนาะถ้าขุดหาเจอไหม แบบนี้ครับ เอฟ ซี หน่อใต้ดินหน่อนางดินเนาะ ต้นนี้หน่อนี้นะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็หน่อนางดิน โอ้กว่าจะก็ได้ขุดได้นะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ขุดยากพอสมควรนะครับ เอฟ ซี สามหน่อหน่อนางดินทั้งนั้นเลยครับ เอฟ ซี หน่อนี้ก็ใช่นี้เขาเรียกว่าหูกระต่ายแล้ว หน่อนี้นะครับ เอฟ ซี หูกระต่ายมันเขียว ขึ้นสูงแล้วนะครับ เอฟ ซี มันโผล่ดินแล้วเนาะ อันนี้นี่ อันนี้ยิ่งสูงเนาะเท่า สูงเท่าขากลางขาแล้วเนาะครับ เอฟ ซี หน่อนี้ครับ เอฟ ซี แกง สุดยอด โอ้สามโด สามหน่อสี่หน่อนี่ครับ เอฟ ซี สามหน่อนี่ แกงกินเนาะ โอ้อร่อยนะครับนี่หนึ่ง สองสามแกง ได้เยอะอยู่ครับ เอฟ ซี หน่อเล็กๆมันก็มีเนาะ อ่ะ ก็ หาหน่อไม้นะครับ เอฟ ซี ไม่มีกับข้าวแล้วทีนี้ หาต้องหาเอาหน่อไม้มากลับไปแกง หรือว่าเอาไปต้มไปผัดก็ได้นะครับ เอฟ ซี เนาะ ต้มเสร็จ ก็เอาไปผัดก็ได้ ก็อร่อยนะครับ เอฟ ซี หน่อไม้อันนี้ หน่อไม้ไผ่ป่ายังไม่ออกนะครับพี่ซีหน่อไม้ นี่ ลำเขียวๆต้นเขียวๆนี้ยังไม่ออกนะครับพี่ซีเนาะ ช่วงนี้ไม้ไผ่ป่าก็ยังไม่ออก เพราะว่า ฝนฝนตกแค่ไม่กี่ครั้งเนาะแต่ตกไม่แรงนะครับพี่ซีเนาะ โอ้ บรรยากาศ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในร่มนะครับพี่ซีเนาะ นี่ตรงหน้าด้านหน้านี้จะเป็นห้วย ห้วย ห้วยเบือกนะครับพี่ซี อืม ฝั่งด้านโน้นนะครับพี่ซีนี่ จะเป็นภูหลวงนะครับมองไปไม่ทะลุนะครับพี่ซีเนาะ หน่อไม้ไผ่ก็ หนึ่งกอสอง สามสี่สี่กอเนาะห้ากอ ได้แค่นี้แหล้วครับพี่ซี ขุดจนเหนื่อยเนาะ โอ้เอาได้แค่นี้ก็ ดีกว่าไม่ได้เนาะ ได้เยอะพอสมควรนะครับพี่ซี อันนี้ โอ้ยสะอ่อนสามดวง สามหน่อสี่หน่อนะครับพี่ซี นี่ หน่อนี้เนี่ยหน่อนางดินทั้งนั้นเลยนะครับพี่ซี ขุดลึกมากนะครับพี่ซีเนาะ สุดแขน อันนี้ก็หน่อนางดินเนาะ ขุดไปเจอไปนะครับขุดไปยิ่ง โอ้ยผมคิดว่าจะขุดไม่ได้แล้วนะครับพี่ซีมันอยู่ลึกนะครับพี่ซีเนาะหน่อนางดินเนี่ย อันนี้ก็ หน่อนางดินเหมือนกัน สองหน่อนี้แม่ ต้นเดียวกันนะครับพี่ซีสองหน่อนี้ ต้นเดียวกันอันนี้ คนละต้นเนาะแต่กอเดียวกันเนาะ โอ้ เอาครับ เก็บยางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ ช่างพงก็เก็บเสร็จเรียบร้อยผมก็ช่วยยัดเนาะ หาอยู่หากินไปนะครับพี่ซี เอา นะครับก็มา ถึง ขับรถแล้วนะครับพี่ซีขึ้นรถแล้วเนาะก็กลับบ้านนะครับพี่ซีนี่ โอ้ อ้าวคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ